พามาดูอีกอันหนึงนะครับ เกี่ยวข้าวโพดนะครับ ที่อำเภอปากช่อง อันนี้ก็เป็นรถเกี่ยว DC70G ติด cabin นะครับ นี่นะครับแต่ว่าเป็นหัวเกี่ยวแบบไอตัวคอนคิดนะครับ ที่นี่จะเกี่ยวกันอยู่ไร่ไม่ใช่เป็นไร่ครับเกี่ยวเป็นตันนะครับ ตันละ600 บาทนะครับ ก็ อันนี้กำลังถ่ายข้าวไอถ่ายข้าวโพดออกเนาะ นะครับ ก็อันนี้เป็นข้าวโพดค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างหนานะครับ ผลผลิตก็อยู่ประมาณตัน4ถึงตัน5นะครับ นี่นะครับ ไปอีกแล้วครับรถช็อป ข้าวโพดนะครับ อันนี้ก็ข้าวโพดที่ช็อปไปก็อันนี้เพิ่งเกี่ยวใหม่เลยนะครับช็อปได้นะครับช็อปเสร็จปั๊บก็เอาไปให้วัวได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอาหารวัว ที่ดีอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ไม่ต้องไปหาซื้อฟางหรือว่าไปตัดหญ้าเนเปียนะครับเพราะเขตทางปากช่องเอง เลี้ยงวัวนมเยอะนะครับ นี่นะครับ นี่ให้ดู